สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยกันหลังอาคารกิจกรรม วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่นอกสถานที่ครับตอนนี้เรามา ตรงจุดเกิดเหตุที่เกิดแผ่นดินไหว นะครับที่เราพูดกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็คุยกันไว้ว่าจะไปเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ว่าเจ้าภาพไม่ได้เรื่องครับผม เจ้าภาพ ชื่อป่วยครับนามสมมุติ นะครับบอกว่าไม่มีอะไรจะให้กิน มันทุกข์ยากขนาดนั้นเลยแหละครับที่ขอนแก่น แย่นะฮะที่ ให้ความหวังตั้งใจไว้ว่าอยากจะไปขอนแก่นแต่ว่าไม่มีอะไรให้กินเนี่ยมันก็จะแย่อยู่ นะครับบอกว่าอยากกินลาบเป็ดก็จะให้ทำเอง โอ้งั้นกูก็ทำกินอยู่บ้านดีกว่า นะก็ว่ากันไปนะครับถึงว่าสงกรานต์ปีนี้ก็อยากจะให้ทุกคนระมัดระวังตัวนะครับสำหรับลูกพระคเนศของเราในช่วง ถัดไปนี้อีกไม่กี่อึดตดอึดใจนี้ก็จะ ถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยด้วยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์แล้วก็อย่าดื่มมากนะครับดื่มพอเอาไปไม่เป็นนะก็พอแล้วนะครับก็ไม่ต้องดื่มมากหรอก นะครับอย่าเอาอย่างพี่ดีมแล้วกันนะครับไปตกคลองชนนี่ไม่ดี นะครับก็ ยังไงก็วันนี้นะครับก็หลังสงกรานต์มาเจอกับข่าวหลังอาคารกิจกรรมอีกเช่นเคยครับวันนี้คุณ สุเทพเทือกประธานวันนี้มันดอยครับวันนี้ไม่มาครับมัน กวนตีนครับวันนี้มันกวนตีน นะครับวันนี้ดูมันหน่อยฮะ ด้านนู้นครับ ครับคุณสุเทพเทือกประธานเมียไม่ให้เข้าบ้านครับก็เลยมาอยู่ห้องเพื่อนตอนนี้ นะครับก็ว่ายังไงฮะคุณ พร้อมหรือยังครับกับการเป็นเจ้าภาพจัดงานเทศกาลสงกรานต์ในปีที่จะถึงนี้ครับ
ครับสำหรับ เทศกาลนะครับถนนข้าวเหนียวที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ได้ชักชวนเพื่อนๆหลายๆคนให้ไปโฮมมาตุ้มกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ถามเขาไหมเราว่าเขาจะไปหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ ก็เห็น น่าปีนี้น่าจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับ
เจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพที่ไปเที่ยวพาเพื่อนๆไปเที่ยวสงกรานต์นะครับก็
ไปที่ไหนบ้างครับ
ไปถนนข้าวเหนียวครับไปถนนรอบบึงข้าวเจ้าไม่มีครับมีแต่ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเจ้ามีไหม ผมชอบกินข้าวเจ้าอ่ะ
ก็ไปหากินเอาครับตามร้านอาหารตามสั่งนะครับร้านอาหารตามสั่ง
ว้า ร้าน ไปที่ไหนบ้างนะฮะไปถนนข้าวเหนียวแล้วก็มี
ไปทุกที่เลยครับ
บึงพระลานชัยใช่ไหม
บึงแก่นนครครับบึงแก่นนคร
ครับผม
เราก็ไปเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
เขื่อน
เขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ
ครับผม
ก็
มีสามที่แค่นี้เหรอที่
ละ ครับเหล้ายาปลาปิ้งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
มีตลอด
ไม่มี
โอ้แย่เลย
อาหารการกินนี่นะครับ
เต็ม
โอ้ยหาซื้อกินเองครับ ไก่เป็ดมีทุกอย่างครับ
อยู่นาเลี้ยงไว้ใช่ไหมฮะ
อ๋อที่ตลาดครับไปซื้อเอานะ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับผม
เพื่อนๆนะครับก็ชวนนะครับที่รู้จักกับผมเองนะครับป่วย
ครับ โดยเฉพาะบุคคลที่อยู่ขอนแก่นเช่นน้องโยเยเช่น น้องหญิง
น้องหญิง
เออ ใครอีก
ปุ๋ย
ปุ๋ยเหรอฮะโอ้อดีตเป็น
มอสารคาม
อดีตของเสนาของเราฮะเสนาเหลืองของเราครับ
สารคามน้ำไม่ต้อง เสนาแบงค์ เสนาเหลือง
หลวงพี่เบิ้ม
<laughs> เห็นได้ยินข่าวว่าไปศึกแล้วก็ไปทำภารกิจ
ไม่ดีครับอย่าไปแสครับอย่าไปแส
เอา จะเป็นเสือไม่ดีนะครับ
ถ้าว่างก็มาแวะแล้วกันนะครับ
ครับผม
บ้านโนนค้อมนะครับ
ก็ไปเจอกันที่บ้านครูศรีนะฮะ <laughs>
ไม่ต้องออกชื่อครับ
ครับผมนามสมมุติเฉยๆครับ
ครับก็เจอกันนะครับสงกรานต์นี้ครับ13 14 15นะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม